888 หรือ 02 285 5090 หมดปัญหาเรื่องเพลี้ยมากวนใจ ด้วยน้ำส้มควันไม้ TPI สูตรเพิ่มประสิทธิภาพ ในการกำจัดเพลี้ย ปลวก และศัตรูพืชแบบทันใจ สกัดจากสารอินทรีย์ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ ไม่มีสารตกค้าง ใช้ง่ายเพียงแค่ผสมน้ำอัตราส่วน1ต่อ50สำหรับไร่มันสำปะหลัง หรืออัตราส่วน1ต่อ100สำหรับนาข้าว ฉีดพ่นบริเวณที่มีศัตรูพืช เห็นผลทันทีภายใน 2 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังทำให้พืชที่ถูกทำลาย สามารถแตกใบใหม่ได้อีกด้วย คำเตือนเพื่อให้ได้ผลดังที่กล่าวมา เมื่อเปิดบรรจุภัณฑ์ควรใช้ให้หมดภายใน 30 วัน มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090 หากไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน
ข้าวออร์แกนิกส์ที่ดีต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ อย่างข้าวกล้องออร์แกนิกส์จากไร่สุมิทา ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ในการปลูกทุกกระบวนการ จนได้รับการรับรองมาตรฐาน กรมวิชาการเกษตรออร์แกนิกส์ไทยแลนด์หอมนุ่มหุงขึ้นหม้อ
หอมจัง
และได้รับการยอมรับให้วางขายในห้างค้าชั้นนำ เช่น พารากอน เอ็มโพเรียม และเดอะมอลล์ทุกสาขา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook/ ไร่สุวิทา สั่งซื้อโดยตรงโทรศัพท์ 089-454-3945
กลับมาสนทนากันต่อกับรายการ Gossip ประเทศไทยหรือ Gossip Thailand ท่านกำลังอยู่กับผมสมชายผู้รัตน์และก็อาจารย์กรหริศบัวสวงนะครับประเด็นที่เราได้สนทนากันก็คือเรื่องของครม.ปูหนึ่งจะยี้หรือไม่ยี้นะครับรายการ Gossip ประเทศไทยนั้นท่านสามารถที่จะรับชมได้ย้อนหลังทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา 6:30 น.จนถึงเวลา 7:30 น.นะครับแล้วก็ชมได้ทาง TCN Internet TV พร้อมกันด้วยนะครับโดยดาวน์โหลดเป็นครั้งเดียวครับ www.thailandchannel.net นะครับแล้วก็คลิกไปที่โปรแกรม Gossip ประเทศไทยหรือ Gossip Thailand นะครับก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็ดูเรื่องราวต่างๆที่อาจารย์กรหริศบัวสวงนะครับเคยได้ออกรายการทางสุวรรณภูมิทีวีกับรายการ Gossip ประเทศไทยได้ทุกครั้งทุกตอนเลยนะครับแล้วก็ช่องทางที่เราติดต่อกันร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกับท่านผู้ชมนะครับผมได้รับอีเมลรวมทั้งโทรศัพท์จากหลายจังหวัดครับ ทั่วประเทศภาคอีสานก็มีภาคเหนือก็มีภาคกลางก็เยอะครับภาคใต้ก็เยอะนะครับโทรมาพูดคุยกันตลอดก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ให้ความสนใจกับเรื่องของบ้านเมืองนะครับแล้วก็ในฐานะที่เราจัดรายการวิเคราะห์หยิบยกประเด็นเป็น Gossip ขึ้นมาพูดคุยมาวิเคราะห์กันเนี่ยทุก วันอังคารและวันพฤหัสก็มีคนที่เขาอยากจะเรียกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางวิทยากรเราก็มีหมายเลขโทรศัพท์หมายเลข2หมายเลขด้วยกันก็คือ 081-817-8888 8497997 และ 081 846 9111 นะครับอย่าลืมว่าประเทศชาติของเรานั้นเราต้องช่วยกันนะครับประคับประคองเพราะว่าอภิมหาโปรเจกต์ต่างๆที่เขานำเสนอนะครับนโยบายที่สัญญาไว้จะทำได้หรือไม่ได้นั้นเราต้องเรียกร้องเพราะอย่างน้อยเราเป็นผู้ที่จะต้องได้รับในสิ่งที่เขาได้นำเสนอไว้นะครับมาคุยกันต่อครับอาจารย์กรฤทธิ์บัวสวงครับ
คืออย่างนี้ฮะ ผมยังมีความเห็นอย่างนี้นะฮะแตกต่างจากอาจารย์สมชาย
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ถึงนโยบายเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับครับ
สมัยที่ทักษิณเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยได้รับผลพวงหรือผลประโยชน์อะไรเลยที่ทำให้ผมมีฐานะดีขึ้นเลยผมพูดตรงๆเพราะฉะนั้นผมถึงไม่เคยมองเรื่องนโยบายแต่ผมมองว่าการทำงาน
ครับ ครับ ครับ
มากกว่า นโยบายเนี่ยจะเขียนยังไงก็ได้นะครับนะฮะแต่ว่าการทำงานนั้นจะทำได้จริงหรือเปล่าผมมองที่ตัวนี้เพราะฉะนั้นนั่น
ครับ ครับมองที่ผลของงานมากกว่าครับ
ใช่ครับนะคือที่ผลงานเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอภิมหาโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมบอกเลยว่ามันก็เป็นเพียงแต่ว่าสิ่งที่มาหลอกลวงอ่ะ
คือมันมีคนเขาวิเคราะห์กันเยอะแล้วก็มีการเมาส์กันในวงการสังคมภาคธุรกิจภาคพ่อค้านะฮะหรือคนชั้นสูงแม้กระทั่งคนที่ทำงานในภาคเอกชนน่ะ
ครับ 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 ครับ
ว่าทำไมพรรคการเมืองเนี่ยไม่คำนึงถึงว่าเงินในประเทศมันเยอะมากมายขนาดไหนแล้วจะมาถลุงกันอย่างไรหรือตั้งโครงการต่างๆที่ใช้งบประมาณเป็นแสนแสนล้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ ฮะ
ผมนึกถึง
ครับ
กระแสพระดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ว่าให้คนไทยทั้งประเทศนั้น
ครับ ครับ ครับ
ได้
ครับ
คำนึงถึงเศรษฐกิจพอเพียงแล้ววันนี้อาจารย์กรหฤทธิ์ก็มีหนังสืออยู่เล่มซึ่ง
ใช่ครับเช่นพวกนี้ ครับเนี่ยครับนะฮะ หนังสือเล่มนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ
ครับนักเขียนเยอรมันเขียน
หนังสือเล่มนี้เนี่ย
ครับ
คนเขียนนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับนะ
ครับเป็นชาวเยอรมันใช่ไหม
ฮะเป็นชาวเยอรมันครับนะฮะชื่อนะครับอันเฟรดคาเมตนะครับนะฮะ
ครับเดี๋ยวให้ ครับอันเฟรดเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาโค้ดหนังสือเล่มนี้นะฮะ
นะครับนะฮะนะครับนะฮะ
ซึ่ง
เป็นชาวเยอรมันมีขายครับมีขาย
ยังมี ครับเป็นชาวเยอรมัน ครับมีขาย
นะครับชื่อหนังสือเรียนรู้จากพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะฮะ
เรียนรู้ ครับ เป็นหนังสือที่เขาเขียนครับ
นะครับในหนังสือเล่มนี้นะผมจะอ่านให้สักคำหนึ่งก็ได้เขาบอกว่าจะเห็นโดยชัดแจ้งเลยว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นคนที่มีความรู้ทางปรัชญาทางโลกตะวันตกและตะวันออกเป็นอย่างดีนะครับและสิ่งที่เขาวิจารณ์เขาบอกว่าไงไหมฮะเขาบอกว่า
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ดังนั้นขอให้ผมกล่าวอ้างถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการกลืนลูกไฟร้อนลงไปในคอนั้นน่ะ
ครับ
ดีกว่าการใส่จีวร แล้วการปลอมแปลงเป็นพระสงฆ์
ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่ก็คือถ้าเราเปรียบเทียบก็คือเหมือนรัฐบาลเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
นะครับนะฮะ
ครับแต่ผมดูหน้าปกหนังสืออีกครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในรายการ
ครับนะครับหน้าปกอีกครั้งครับนะครับ ครับนะฮะครับ
Gossip ประเทศไทยอาจจะไม่เห็นเพราะว่า
ครับยังเห็นอยู่นะฮะยังเห็นอยู่ครับแต่ว่า
ครับแต่ว่าเต็มๆนิดจะเห็นว่าเนี่ยฮะ
เต็มนิดจะฮะเรียนรู้นะครับ
เรียนรู้นะครับเรียนรู้จากพระเจ้าอยู่หัว
เรียนรู้จากพระเจ้าอยู่หัว
นะครับคนเขียนเนี่ยนะครับเป็นชาวเยอรมัน
ชื่ออันเฟรดนะครับ
นะครับชื่อแมนเฟรดครับ
แมนเฟรดครับ
แมนเฟรดคาเมสนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับนะฮะ ครับ หนังสือเล่มนี้พิมพ์หลายครั้งแล้วนะครับนะฮะนะฮะโอเคเห็นชัดแล้วนะครับโอเคครับนะผมก็จะพูดถึงว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
การนำความรู้มาประยุกต์ใช้
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าการที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชื่นชมในคุณค่าตามวิถีทางแบบตะวันออก
ครับ ครับ
ก่อนอื่นผู้นั้นต้องทราบ
ครับ
หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องตรงจุดที่สุดก็คือต้องเห็นคุณค่านะครับของวิถีทางดังกล่าวโดยถ่องแท้
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ครับ
ได้ทรงมอบให้กับประชาชนคนไทย คนชาวไร่ชาวนานะครับ
ครับ
ผมเนี่ยก็เป็นนักทำสารคดีเหมือนกัน
คืออาจารย์กรฤทธิ์ผมยังกำลังมุมมองอาจจะไม่ตรงกับ
ครับครับ ครับ
ทางอาจารย์กรฤทธิ์บางเรื่องนะฮะแต่ผมก็ลองมองอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ถ้าเราอ่านหนังสือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
หรือคนที่เขียนถึงพระองค์ท่านเนี่ยเกี่ยวกับการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะ
ครับ ครับครับ
จะเห็นว่าท่านให้คำนึงถึงการจะสร้างหรือพัฒนาอะไรก็ตามให้คำนึงถึงว่า
ครับ
เรื่องของงบประมาณ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เรื่องการใช้เงินใช้ทองเพราะว่า ผมตกใจวันที่ CN บอกว่าถ้านโยบายทั้งหมดของ
อือฮึ
พรรคเพื่อไทยใช้หมดเนี่ยเขาบอกประเทศไทยเจ๊งภายใน1
ครับ
ปีทันที
อ๋อแน่นอนครับ คือถึงไม่ทำทั้งหมดนะครับผมก็บอกเลยว่าเจ๊งนะครับไอ้การเจ๊งตัวนี้เดี๋ยวผมจะพูดในตอนท้ายๆว่าจะเจ๊งเมื่อไหร่
ครับ อืมครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้อยากจะพูดถึงตัวเลข
ครับ เมื่อสักครู่ที่เราทิ้งท้ายว่าทำไมอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ครับ
กรหฤทธิ์ถึงให้ความสำคัญว่าตัวเลข 265 ของพรรคเพื่อไทย
ครับ คือตัวเลขที่เขาได้มานะครับจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดขณะนี้ ครับครับ
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็มาจากภาคอีสานและภาคเหนือ
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องพูดไปยังคนทั้งภาคเหนือและภาคอีสานว่า
ครับ
ถ้าประเทศไทยเกิดเป็นอะไรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กหรือเรื่องที่ร้ายแรงก็ตาม
ครับ อืม
คุณต้องรับผิดชอบ
อืม
เพราะคุณเลือกเขาเข้ามานะครับ
ครับ
นะฮะ265 เมื่อเรานำมาบวกกันเข้าไป
ครับ
นะครับมันได้หมายเลข13นะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นภาพนะครับขอภาพมาเลยครับ
13มันเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องของโหราศาสตร์ฮะอาจารย์
ครับ เกี่ยวครับ เกี่ยวมากๆเลยครับเพราะเลข13ตัวนี้นะครับมันคือภาพนะฮะที่เห็นเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกจะเห็นว่าจะเห็นอักษรโรมันนะครับเขียนว่า 13นะฮะ
ครับ ครับอักษรโรมันข้างหน้า 13 ใช่แล้วก็ต่อด้วย
ข้างล่างเขียนว่าเดท
เดท
คืออันนี้คือความตายแต่ความตายตัวนี้มันไม่หมายถึงความตายอย่างเดียว
ก็คือความตาย ครับ อืม
มันหมายถึงว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
โดยคนนะฮะเป็นคนสร้าง
อืม
ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำนี้ว่า transformation
ครับ
คือการผ่าตัด
ครับ
ครั้งใหญ่
ครับ
หมายความว่า พรรคที่ได้265เนี่ย
ครับ
ต้องการมาผ่าตัดประเทศครั้งใหญ่
อืม
ตามแนวทางที่หรือทฤษฎี
ครับ
ที่เขาเคยได้ปลุกปั้นกันมา
ครับ
2 ปีกว่าเกือบ3 ปีหรือนานกว่านั้นก็แล้วแต่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันตรายอย่างไรอย่างใหญ่หลวง
ครับ ที่อาจารย์เคยพูดเสมอว่า
นะครับใช่ครับใช่ครับ
ต้องการจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขายแคมเปญรัฐไทยใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็ไม่รู้ละฮะ
ครับ
จะทำอะไรก็ไม่รู้ละแต่ว่าถ้ามันเป็นเดทขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็จะอ่านให้ฟังว่าความหมายที่เขาแปลเอาไว้แล้วนะฮะเอาเป็นภาษาไทยกันแล้วกันนะครับเขาจะพูดว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
อืม ครับ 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 ครับ
ไพ่ใบนี้นะครับนะคือเราพูดถึงไพ่คนอาจจะนึกว่าไพ่นี่มันเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่อันนี้ประวัติความเป็นมาของไพ่เนี่ยมันมีมากว่า
ครับ อืม ครับ
2,000 ปี
ครับครับ
นะครับคือเป็นโหราศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
ครับครับ
เป็นการแสดงถึงวงจรชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
เตือนให้เรารู้ว่าการดับสูญของสังขาร
ครับ
ยมทูตกำลังยิ้มเยาะในความโง่เขลา
อืม
และดื้อดึงของมนุษย์
ครับ
ที่หลงเชื่อในสิ่งที่ผิด
ครับ
นะครับแค่ประโยคนี้เราก็รู้แล้วล่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องมารวมเสียงเป็น6พรรค7พรรคเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
จาก 299 ครับใช่เพราะ299นั้นเมื่อรวมกันเนี่ย
ห้าพรรค ห้าพรรคแล้วก็ล่าสุดก็คืออีกพรรคหนึ่งครับ ครับ อืม
มันจะกลายเป็น20
9 2 98 2ก็โอเค20ครับ
เป็น20เนี่ย
มันเกี่ยวพันอะไรเลข 20
มันจะตรงกับคำว่า judgment แปลว่าคำพิพากษา
judgment คำพิพากษา
จำใช่คำพิพากษาก็คือ
อ๋อ
ในภาพของคำพิพากษานะเสียดายที่ผมไม่ดูไม่ใช่ฮะครับนะฮะเดี๋ยวก่อน
หมายว่าตัดศูนย์ออกก็คือจะเป็นเลข 2หรือเลข 20คือ judgment
เอาถึง judgment ก่อน
อ๋อโอเคครับ
ในภาพของ judgment เนี่ยมันเป็นภาพของนรกกับสวรรค์
ครับ ครับ
มันเป็นคนที่กำลังเนี่ยอยู่ในนรกเนี่ยแล้วมันพยายามจะผุดขึ้นมาเพื่อหนีนรกขึ้นมาสู่สวรรค์นะครับ
อืม ครับ อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าคำพิพากษาที่ศาลตัดสินนี่แหละ
ครับ
ให้มันต้องติดคุก
อ่า
นะฮะให้มันจะต้องรับโทษนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะใช่นะครับเพราะไพ่ตัวเนี้ยมันแปลว่า
ครับ ครับถูกคำพิพากษาครับครับ
rebirth คือหมายว่าคนพยายามที่จะเกิดขึ้นมาใหม่คือทำตัวให้เป็นคนดี
อืม ครับครับ
นะครับ แต่นี้เมื่อเป็นไพ่ตัวนี้เนี่ยถ้าในทางโหราศาสตร์อีกแนวหนึ่งเนี่ย
อ่า
มันจะหมายถึงดาวจันทร์กับดาวมฤตยู
อ่า
ซึ่งเป็นดาวที่เปราะบางอ่อนไหว
ครับ
นะครับมีดาวมฤตยูคือเลขศูนย์อยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงจะมีปฏิวัติที่นั่น นะแต่นี้เขาก็เลยเอ๊ะเอาเพิ่มอีกคนนึง
อืมครับ อ่าเป็น 300 เสียงครับ
นะก็เป็น 300คราวนี้ 300เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นความโง่เขลาเพราะว่า พรรคของเขาได้265อย่างที่ว่าเนี่ยคือเลข13อย่างที่ว่าเนี่ยเขาหารู้ไหมว่านี่คือไพ่ของยมทูต
ครับครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความโง่เขลาตัวนี้
ไปรวมแล้วก็มีเลข3 มาอีก
มันจะไปรวมแล้วมันจะกลายเป็นเลข3ของดาวที่หมายถึงทหาร
ครับ
ทหารบวกกับ00 คือดาวมฤตยู
ครับ อ่า
ก็หมายความว่าถ้าคุณคิดทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ผมเชื่อว่ามีปฏิวัติแน่
อืม
อาจจะมาฐานไม่ปฏิวัติก็ได้ฐานอาจจะอยู่เบื้องหลังแต่ประชาชนปฏิวัติก็ได้
ครับ ครับ อืม
ก็เป็นไปได้
ครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้นั้นเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันรวดเร็ว
ครับ
และไม่มีใครสามารถคาดเดาได้
ครับ
ผมถึงขอเตือนไงฮะ คนที่เตรียมจะเป็นคณะรัฐมนตรี
อ่า
คนที่เตรียมตัวจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเล่นกับประเทศไทย
อืม
คุณจะต้องสร้างประเทศไทยต้องสร้างสรรค์ประเทศไทย
ครับ
คุณจะต้องทำให้คนไทยมีความสุข
ครับ
คุณทำให้คนไทยมีความทุกข์มานานแล้ว
อืม
นะครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องทำให้คนไทยมีความสุขเห็นด้วยครับครับ
นะใช่ถูกต้องครับใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพูดต่อไปว่าเพราะเรามีเวลาคงไม่มากนะครับ
อืม ครับครับ
ก็คือว่า ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไป
อืม
นะครับในทางโหราศาสตร์นะครับไม่ว่าจะตะวันตกหรือทางตะวันออกก็ตาม
ครับครับ ครับ
เมื่อดาวเสาร์มาเล็งดวงเมืองและดวงโลก
อ่า
ดวงเมืองกับดวงโลกเป็นดวงเดียวกันนะครับ
อ๋อโลกกับดวงเมืองเนี่ยดวงเดียวกัน
ใช่ครับคืออยู่ที่ราศีเมษแต่ว่าต่างกันที่ว่าดวงเมืองของประเทศไทยเนี่ยมีเลขหนึ่งอยู่ด้วย
ครับ อ่า
เลขหนึ่งตัวนี้หมายถึงประมุขหรือผู้ที่
หมายถึง
อยู่ในชนชั้นสูงนะครับนะซึ่งมีคนเคารพนับถือ
ครับครับ ครับ
เมื่อถูกดาวเสาร์เล็งดาวเสาร์ตัวนี้ก็อาจจะมีเป็นภัยต่อ คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งได้
ครับ
นะนี่ประเด็นหนึ่งที่เรากลัวที่สุด
ครับ ครับ
ผมพูดอย่างนี้ถ้าคนฟังมีสมองต้องรู้ว่าผมหมายถึงอะไร
ครับ
นะครับประเด็นที่สอง
ครับ
นะครับ ดาวเสาร์เข้ามาในเรือนของดาวศุกร์
อืม
ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของภพกดุมภะหมายถึงเศรษฐกิจการคลัง
ครับ ครับ
มันจะพินาศชิบหายหมด
อืม
เงินที่พรรคประชาธิปัตย์สะสมรวบรวมไว้เนี่ย
ครับ
ทำให้มีเงินเยอะแยะขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันจะถลุงกันหมด นะครับ
ผมว่าเขาจะกล้าทำถึงขนาดนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาต้องมี
ผมว่าเขากล้านะครับ
โหราศาสตร์นัก
เพราะว่าผมก็ไม่รู้ล่ะเท่าที่ผมรู้เนี่ยอย่างวิทยุสถานีหนึ่งเนี่ย
พยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยให้คำ ชี้นำหรือที่ปรึกษาครับ ครับอืม
ซึ่งเป็นวิทยุสถานีหนึ่งที่ ปกป้องสถาบันก็คือปกป้องในหลวง
ครับ ครับ
ยังถูกปิดเลย
อืม
ทั้งที่ขณะนี้รัฐบาล
ครับ
นายกก็ยังเป็นนายกอภิสิทธิ์รักษาการอยู่
ยังรักษาการอยู่ครับ
และปิด6สถานีเท่าที่ผมทราบ
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
และไม่ใช่สถานีของ